สวัสดีครับวันนี้เราจะมาถอดเบาะ Wave หนึ่งร้อยสิบ i ครับ LED ครับวิธีถอดก็ จะยุ่งยากกว่ารุ่นเก่านะครับผมรุ่นเก่าจะมีน็อตฝังอยู่ตรงนี้สองตัวนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสลัก ติดกับ U-box นะครับผมเราต้องถอดเฟรม ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็น็อตตัวนี้นะครับผม ถอดออกมาก็จะมี สลักอยู่ตรงนี้นะครับ สลักกิ๊บล็อกนะครับผม เราก็ปลดกิ๊บล็อกออกนะครับผม ก็จะมีแหวนรองอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็ถอดสลักออกไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อยครับวิธีการถอดเบาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ